เจริญสุข ศรัทธาสาธุชน ญาติโยมท่านพุทธบริษัท ทั้งหลาย วันนี้รายการธรรมะประทีปส่องทาง ก็ได้มาพบปะกับพ่อแม่พี่น้อง ศรัทธาสาธุชนญาติโยมแห่งครั้งหนึ่ง วันนี้เป็นวัน จันทร์ที่หก เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งตรงกับเดือนห้าเหนือ เดือนสามใต้ แรมหนึ่งค่ำ ญาติโยม ก็ วันที่หกแล้วนะ อย่างเข้ามาของเดือนกุมภาเป็นเดือนที่สอง ของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ในช่วง ที่ ต้นเดือนเข้ามาเนี่ยก็จะสังเกตสังกาว่า มีการมีงาน หนักขึ้น งานเฉลิมฉลองงานทำบุญสุนทานที่หันที่นี่ ก็ทำให้ ญาติโยมบ่ค่อยว่างผู้เจ้าก็บ่ค่อยว่าง เรียกว่า ชีพจรลงเท้า ไปทำบุญที่หันที่นี่ ก็นี่ก็เป็นเรื่องของบุญเรื่องของการกินการทาน ที่เปิ้นพักพัง มานานสองสามปี ก็จะมีงานทำบุญฉลอง วัดนั่นวัดนี้เกิดขึ้นมากมาย จนว่าเรา จะเสาะสตางค์บัดตันนะ เสาะสตางค์บัดตัน จะไปให้ไปหอมไปกินไปตานที่เปิ้น เพราะฉะนั้นก็ต้องพิจารณาญาติโยมพิจารณาว่า เราจะไปตานที่ไหนที่ไหน เรื่องตานนี่ไผตึงใครตานบุญกุศลไผก็ต้องการใครได้ แต่ว่าถ้ามันเจือเกินไปนี่ก็ความอิ่ม ความอิ่มบุญความอิ่ม การงานทั้งหลายทั้งปวง มันก็จะเกิดขึ้นทำให้เราเหนื่อยหน่าย ต่อบุญต่อกุศล ต่อการสร้างสมคุณงามความดี มันเจือลำไปก็ว่าใครดีเนาะ อันนี้ก็ฝากไป วันนี้วันที่หกนี่ก็ทางวัดเจดีย์งามเพิ่งก็จะทำบุญครบรอบ วันกตัญญูของหลวงพ่อแดง ป้อแดงก็คือท่านพระครูโสภณเจติยาราม อดีตเจ้าคณะอำเภอฝางอดีตเจ้าอาวาส วัดเจดีย์งาม เก้าโมง สักเก้าโมงครึ่งก็จะได้ไปร่วมงาน ที่วัดเจดีย์งามในวันนี้ ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย อากาศของท้องถิ่นวันนี้ก็ บ่ฮ้อนบ่หนาว อากาศแต่พอดีพอดี แต่ละฝุ่นละอองนั่นก็เริ่มจะมีขึ้นมากขึ้น ซึ่งเป็นสารพิษต่อระบบหายใจ ของผู้คน ของผู้คนระบบหายใจ ก็เกี่ยวกับอากาศที่ได้รับไปบ่ค่อยบริสุทธิ์เท่าที่ควรก็หยุดยั้งการเผา การเผาการประชุมเพลิงกัน จัดการต่างๆในญาติโยมนะ อันนี้เขาขี้เกียจขี้โกงก็เก็บสะสมไว้ใส่ถุงใส่หยังมัดจุกไว้ แล้วก็เอาเป็นปุ๋ย ปุ๋ยธรรมชาติ ไปฝังไว้รอบต้นไม้ ประโยชน์แก่ผู้เขาฟัง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องประพฤติปฏิบัติร่วมกัน นะ เกี่ยวกับสภาพสิ่งแวดล้อม ฝนอาจจะแล้งนะญาติโยมปีนี้ฝนอาจจะแล้งบ่ตกถูกต้องตามฤดูกาล ตามปกติแล้วก็ออกพรรษา ลาพระเจ้าเนี่ย เก็บเข้าเอาเฟืองก็จะมีฝน ตกลงมาฮะต่อเฟืองปีนี้ยังมาสักหาด้วยเนอะ แต่ก็ยังทราบข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาว่าตังรอบนอกตังเมืองฮอดตังเมืองแม่แจ่ม ตังทุ่งหัวช้างละปูนเนี่ย มีฝนตกลงมาพ่อง แต่ตังบ้านเฮานี้ก็ยังบ่มาเยี่ยมมาใจจ้ะ ว่าฝนปีนี้ก็คงจะ ลำบากพอสมควรนะญาติโยมนะฝนอาจจะแล้งแห้งขอด เพราะฉะนั้นการใช้น้ำใช้หนองใช้อย่างนี้เรามีน้ำกักไว้ ในอ่าง ในที่ที่เรา ได้ทำ ขุดหลุมขุดบ่อไว้ก็พยายาม ใช้ อย่างประหยัดอดออมนะอย่างประหยัดออม แล้วก็พิจารณาว่าน้ำมันบดี เขาก็บ่ต้องไปนี่ละญาติโยมบ่ต้องไปทำ ส่งทำนาแต่ว่าน้ำที่จะต้องใช้น้ำหน้าแล้งนี่นะมันจะลู่จะชิงกัน แย่งกันอันนี้ก็ ฝากไปเป็นหลักคิดด้วยแก่ศรัทธาญาติโยม สาธุชนโดย วันนี้ได้มาปะมาพบกันในญาติโยมนะจะเอาเรื่องธรรมะ จากคลังคำ ของท่าน เจ้าคุณทองดี ทองดี สุรเดโชประเรียนธรรมเก้าประโยคราชบัณฑิต มาอู้จา ต่อให้ศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายได้รับทราบรับฟัง วันนี้เอาเรื่องเทวตาทิศกถา ว่าด้วยการทำบุญ อุทิศให้แก่เทวดา การทำบุญอุทิศให้แก่เทวดา ตั้งภาคเหนือล้านนานี่ก็ เพื่อจะทำบุญการขันเข้าเนี่ย การขันเข้าขันหนึ่ง จะทำบุญอุทิศให้แก่เทวดา ขันหนึ่งก็จะอุทิศให้แก่พ่อแม่ญาติพี่น้องเสวยไว้ภายหน้า ทีนี้ว่าโดยการทำบุญอุทิศแก่เทวดาเนี่ย เพิ่นตัดอยู่ใน เอ่อเรียกว่า พระ เนี่ยคลังธรรมคลังธรรมนี่ก็ย่อมาจากพระไตรปิฎกนะท่านเจ้าคุณเพิ่นได้ เอาคิดค้นออกมาว่า ในสูตรหนึ่งเรียกว่าปาตะลีลามิยสูตร ปาตะทิคา มัคควสูตรพุทธกนิกาย อังคุตตรนิบาต พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบห้าหน้าเจ็ดสิบหก เพิ่นก็ตัดเป็นภาษาบาลีว่า ยัสมิงปเทเสกัปเปติ วาสังปันติจชาติโย ศีลวันเตถะโพเชตวา สัญญเตพรหมจาริโน ยาตถะเทวตานังอาสุงตาสังทักขินามาติเส นรชนใดผู้เป็นบัณฑิตอาศัยอยู่ในถิ่นที่ใด ควรเชื้อเชิญท่านผู้มีศีลสำรวมอินทรีย์ประพฤติพรหมจรรย์ในถิ่นนั้นให้ได้บริโภค และควรอุทิศทักษิณาทานให้แก่เหล่าเทวดาที่สถิตอยู่ในสถานที่นั้นด้วยแน่ ญาติโยมนะ และก็แห่งบทหนึ่งว่าตาปูชิตาปูชยันติ มานิตามาลยันตินังตะโตนังอนุกัมปันติมาตาปุตตังวโอรสัง บรรดาผู้มีศีลและเทวดาที่ได้รับการบูชาแล้ว ย่อมบูชานั้นตอบ ได้รับการนับถือแล้วก็ย่อม นับถือ ตอบ จากนั้นก็ให้คอยอนุเคราะห์ช่วยเหลือ ผู้นั้นเหมือนกับ บรรดาคอยอนุเคราะห์บุตรธิดาฉะนั้น เออบทนี้เป็นบทที่เปิ้นคือปอน คือปอนเปิดงานร้านค้า ไป เอ่อเรียกว่า ขึ้นบ้านใหม่ฉลองบ้านใหม่นี่จะบทคือปอนยัตสมิงปเตเสเนี่ยญาติโยมนะ ทีนี้จะอธิบายขยายความให้ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายว่า นรชนผู้เป็นบัณฑิตท่านผู้รู้ทั้งหลายเพราะว่าจะอยู่ถิ่นฐานแดนใด ควรเชื้อเชิญหรือว่าเราจะทำบุญสุนทานเนี่ยเชื้อเชิญท่านผู้มีศีล สำรวมอินทรีย์สำรวมกายวาจาเรียบร้อยประพฤติพรหมจรรย์ ในถิ่นนั้นให้บริโภค มาร่วม กันทำบุญสุนทานบริโภครับทานอาหารด้วยกัน แล้วก็ควรอุทิศทักษิณาทานให้แก่เหล่าเทวดา ที่สถิตอยู่ในที่สถานที่นั้นด้วย การอุทิศให้แก่เทวดานี่ญาติโยมนะ คือเทวดานี่ก็คอยปกปักรักษา อยู่ทุกที่ทุกแห่งทุกหนทุกอนูที่เราได้อาศัย เราจะได้ไปประมาทว่าเขาทำอย่างตะพึดตะพือทำไป โดยบ่ได้คำนึงถึงว่าไผหันบ่หันในญาติโยม แต่เทวดารักษาที่นั่นได้หัน ได้รู้ได้ทราบ เพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่ เราจะต้องมาพิจารณา ว่าทำบุญสุนทานแต่ละครั้งก็ ต้องทำบุญอุทิศให้แก่เทวดาเจ้าที่เจ้าแดนเจ้าแห่งเจ้าหน อันนี้มีมาในสมัยครั้งพุทธกาลนะญาติโยมนะ พระพุทธเจ้าเนี่ยเกี่ยวข้องกับเทวดารุกขเทวดา รักษาต้นไม้รักษาภูเขาเหล่ากา แม้แต่พระบรมศาสดาของเรา ได้ประสูติ ที่สวนลุมพินีวัน เทวดาก็มาห้อมล้อม มา ทำโบกธรณีโบกกะธรณีแล้วก็มีการ ถือน้ำลงมาสนานร่างกายของเจ้าชายน้อยด้วยน้ำอุ่นเป็นทานน้ำไหลลงมาก็เทวดานะเทวดาก็มา ตั้งผ้ามันห้อมล้อมรักษานี่ตอนที่ประสูตินะ ตอนที่พระองค์ ได้ตรัสรู้ธรรม ตรัสรู้ธรรมอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ที่ พุทธคยานี่ญาติโยมเทวดาก็มาห้อมล้อม เทวดาก็เอิ้นเป่ากัน ไปถึงจันฟ้าจันพรหมว่า พระองค์ได้แสดงบทพระธรรมจักร กับปวัตนสูตรนะยิ่งใหญ่ได้เกิดขึ้นแล้วในโลก ก็เอิ้นร้องป้องกล่าวไปทั่ว จักรวาลเพื่อได้รับทราบว่า ธรรมจักรกับปวัตนสูตรได้เกิดขึ้นแล้ว แผ่นดินก็ครวญครางหวั่นไหว นี่ญาติโยมนี่ยิ่งใหญ่นะยิ่งใหญ่ ตอนที่พระองค์ได้แสดงธรรมก็ดีได้เสด็จดับขันธปรินิพพานก็ดี ก็จะได้เกี่ยวข้องกับเทวดา เพราะฉะนั้นเทวดาเนี่ยมีทุกที่ทุกแห่งทุกหนทุกอนู จึงทำเป็นปุคคลาธิฐาน ปุคคลาธิฐานคือสร้างเทวดา สร้างเทวดาขึ้นมา ลักษณะงามเทวดาทั้งผู้หญิงผู้ชาย นั่งยองเยาะพนมมือ รักษา สถานที่ต่างๆวัดวาอารามพระธาตุเจดีย์อุโบสถ เนี่ยเพิ่นจะสร้างแปลงเทวดา นี่ญาติโยมนะมันเกี่ยวข้องกับยาในมาในสมัยครั้งพุทธกาล <coughs> เพราะฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนว่า ต่างต่างวัด ต่างวัดเนี่ยบางวัดก็มีเทวดานั่งกำแพงล้อมไป ที่วิหารก็มีที่เจดีย์ก็มีล้อมวัดล้อมวา คือเทวดามาคุ้มครองรักษา วัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสาวาก็เช่นเดียวกันญาติโยมนะ เขาได้บูรณะปฏิสังขรณ์ ยังพระธาตุเจดีย์ของเขา เสร็จละญาติโยมแต่เขา ต้องประดับประดา เชิญเทวดาทั้งยืนทั้งนั่ง มาคุ้มครองรักษา แล้วก็เลมมาลามมาถึงอุโบสถอุโบสถนี่อยู่หน้า เจดีย์อยู่หน้า พระธาตุ ก็บูรณะ อุโบสถ ได้แปลงกำแพงแก้ว ห้อมล้อมอุโบสถ แล้วก็มีเทวดานั่งมีปราสาทไฟ เทวดายืนคุ้มครองรักษา อันนี้ก็ดังที่อาตมาภาพ ได้ประชาสัมพันธ์ บอกบุญแก่ศรัทธาญาติโยม ที่มีกำลัง พูดถึงมีกำลังนะญาติโยมกำลังทรัพย์ กำลังศรัทธา บางคนมีกำลังทรัพย์ มีสตางค์แต่บ่มีกำลังศรัทธา มันก็ทำบุญบ่ได้ หรือบางคนมีกำลังศรัทธา แต่บ่มีกำลังทรัพย์ ก็ช่วยตุติตุ้มติ้มกันทำบุญสุนทานไป ดังที่ท่านทั้งหลายได้รับทราบ ที่ได้รับบริจาค มาเรื่อยๆ ตอนนี้ที่เจดีย์ที่องค์พระเจดีย์ที่อุโบสถ ที่ชักจะเรียบร้อยแล้ว แต่เขาก็ยังมี ญาติโยมสนใจที่รับเป็นเจ้าภาพเทวดา ก็ได้สั่งเทวดา นั่งยององค์น้อย พนมมือ มาตั้งแวดล้อมยัง กำแพงกำแพงวัด ชั้นหนึ่งรอบนอกญาติโยมกำแพงวัดชั้นหนึ่ง จำนวนเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ดตนเจ็ดสิบเอ็ดองค์ เจ็ดสิบเอ็ดตนเจ็ดสิบเอ็ดองค์นี่ก็เต้าอายุ ของหลวงพ่อในปีนี้ ว่าเราได้สร้างได้สมปีหน้าเจ็ดสิบสอง เราก็จะได้ร่วมกัน เฉลิมฉลองอายุครบหกรอบ ฉลองวัดพระอาราม อันนี้ก็แจ้งให้ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย ก็ ก็ยังมีเป็นเจ้าภาพได้อยู่เนอะ เจ็ดสิบ เอ็ดรูปเจ็ดสิบเอ็ดตนตนจำบุญตนจำบาปตนจำน้ำหยาดหมายตาลตนละ แปดร้อยบาทนี่ยังมีอยู่ เออ ญาติโยมก็ โทรศัพท์มาเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาได้อันนี้ก็ ขออนุโมทนากับผู้ที่ได้ร่วมบุญร่วมกุศล เรื่องของเทวดาที่ท่านทั้งหลายรับทราบเกาเงาบุระบุญทินมันมีมาในสมัย ครั้งพุทธกาลเทวดารักษาตนตัวแม่น้ำนาทีภูเขาเหล่ากา ต้นไม้เออนี่รักษา เอาละวันนี้ได้มาปะมาพบก็ได้รับ ซองการบริจาค บริจาคค่าน้ำค่าไฟมีพ่อแก่นทาเปงเนี่ย เพิ่นได้บริจาคไปหลายวันฝากผู้เจ้าไว้ ค่าน้ำค่าไฟฟ้า สถานีวัดพระบาทอุดมแห่งสองร้อยบาท อนุโมทนาสาธุกับ พ่อแก่นทาเปงบ้านหัวฝาย มาณโอกาสนี้โดยขอความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนจงมีแก่ พ่อแก่นทาเปงมาณโอกาสนี้ เอาละวันนี้รายการธรรมะประทีปส่องทางก็ ยังเหลือเวลา สองสาม นาทีก็ขอ อำนวยอวยพรให้แก่ศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่าน ที่ท่านทั้งหลายได้มีความสุขมีความเจริญมีความ รุ่งเรืองอายุมั่นขวัญยืน มีบุญมีกุศลคุ้มครองรักษาอยู่กับลูกกับหลานเจริญยิ่งขึ้นไปด้วยเถิดขอเจริญพร